เดินออกมาฝั่งนี้ด้วยตากล้อง
ว้าว
ออกแล้ว
เอ๊ะ อันนี้หนักมากเลย
หนักมากอันนี้ ติดลิ่มข้างใน
มาแล้ว
มาแล้ว โอ้โห
เกือบหลุด โคตรใหญ่
โคตรใหญ่เลย โคตรหนักด้วย
โอ้ my god.